สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ Alisamagiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำปักแรกเดือนมิถุนายนค่ะ 1-15 มิถุนายน 2564 นะคะ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปนะคะ General Reading สำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่กรณีนะคะ ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นค่ะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกๆท่านนะคะ ช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยนะคะ ดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ประจำปักแรกเดือนมิถุนายนนี้นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอไพ่พลังงานด้วยนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ หมอทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ สามารถเข้าไปรับชมได้เลยนะคะ เป็น คลิปดวงความรักคนโสดประจำธาตุลมนะคะ และหากเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ไม่ทราบว่าตนเองอยู่ในลัคนาราศีไหนนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างได้เลยค่ะ ใบแรกนะคะ ได้มาเป็น Nine of Cups นะคะ Knight of Swords Two of Swords The Hangman and King of Cups ช่วงนี้นะคะ ชาวกุมน่าจะเป็นช่วงที่ได้บริหารเสน่ห์เนาะ ในบางคนนะคะ มีคนเข้ามาพูดมาคุยมาสานสัมพันธ์ด้วยนะคะเนี่ยนะคะ บางคนมีตัวเลือกนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณค่อนข้างมีเสน่ห์เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเลยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ในบางคนนะคะ น่าจะไปเจอความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่มันมีความหลากหลายนะ หมอมองอย่างนี้นะ มี Knight of Swords ขึ้นมานะคะ บางคนน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุยอยู่ด้วยนะคะดีลอยู่ด้วยนะคะ และตัวของคุณเองก็มีความรู้สึกให้กับเขาคนนั้นค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ แต่เหมือนกับว่าสถานการณ์ในปักนี้ค่ะ หาก ใครสักคนหนึ่งนะคะ ในความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์นี้มันมีการพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ มันจะมีคนหนึ่งนะคะที่อยากพูดอยากคุยอยากขอความชัดเจนหรืออยากเคลียร์ความสัมพันธ์นะคะ Knight of Swords นะคะ เป็นพลังงานของการที่อยากเคลียร์ใจอ่ะ หมอมองนะคะว่าน่าจะเป็นเรื่องของ การถามถึงสถานะความสัมพันธ์นะคะ เราเป็นอะไรกันนะคะ หรือหากมีการทะเลาะกันห่างหายกันออกไปนะคะ ก็มีการที่แบบ อยากที่จะมาพูดมาคุยมาเคลียร์กันอย่างเงี้ยค่ะ แม้ว่าชาวกุมนะคะในปักเนี้ยจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณมีเสน่ห์เนาะ แต่เหมือนกับว่าคุณเองอ่ะน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ยังอยู่ในใจของคุณอยู่เหมือนกันนะ เนาะ King of Cups อะค่ะเหมือนกับคุณน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ยังอยู่ในใจของคุณนะคะคนที่คุณยังรักและคิดถึงคนที่คุณยังคงแบบมีความรู้สึกมากมายให้กับเขาคนนั้นของคุณมากๆเลยนะคะแต่เหมือนกับว่าคุณเองอาจจะเลือกที่จะไม่แสดงออกมากกว่าแล้วก็เลือกที่จะข่มความรู้สึกของคุณนะคะเก็บความรู้สึกนะคะของคุณไว้ภายในจิตใจนะคะจริงๆแล้วนะคะราชาถือถ้วยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใจดีด้วยเหมือนกันนะเป็นคนใจกว้างนะคะเป็นคนใจดีเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ มีความ หนักแน่นแล้วก็มีความอ่อนโยนในขณะในเวลาเดียวกันนึกภาพออกไหม เขาค่อนข้างที่จะมองและก็ยึด เหตุและผลนะคะในสถานการณ์ต่างๆเขาจะ มีเหตุและมีผลนะคะแล้วก็เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจในสถานการณ์ต่างๆทุกๆเรื่องเลยนะคะแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะแสดงออกให้คนอื่นๆเห็นหรือเปล่าว่าเขาเข้าใจ หรือเขารับรู้นะแต่เขาไม่แสดงออกอะไรประมาณนี้นะคะเขาเลือกที่จะแสดงออกกับคนที่เขาต้องการแสดงออกมากกว่า เช่นเดียวกันกับความรักความสัมพันธ์นะคะคิงถือถ้วยเขานะคะก็คือคุณเองนะคะน่าจะมีพลังงานของการที่ว่าโอเคคุณมีคนที่คุณเลือกไว้แล้วในใจคนคนนึงนะคะที่คุณยังไม่ปล่อยนะคะแฮงแมนเห็นไหม ยังคงแบบมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในใจนะคะยังคงยึดติดอยู่นะคะกับความรักความสัมพันธ์ของคนคนนั้นนะคะ มันก็เลยเป็น เหตุผลที่ทำไมคุณถึงไม่แสดงออกนะคะกับ คนที่คุณอะพูดคุยอยู่ อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณนะคะได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะที่จะได้ศึกษาดูใจกับคนอื่นๆมากขึ้นแม้ว่าในใจคุณมีคนที่คุณเลือกไว้แล้วหนึ่งคนนึกภาพออกไหมเนี่ยคุณยังเลือกไม่ได้นะคะเพราะว่า คนที่คุณเลือกไว้แล้วในใจน่ะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจนนะคะหรือคุณอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวของเขาด้วยก็เป็นไปได้นะคะ มองอีกกรณีนึงนะคะชาวกุมค่อนข้างที่จะ อยากที่จะ ให้เขาคนนั้นของคุณนะคะแสดงความชัดเจนหรือว่า แสดงจุดยืนกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากขึ้นต้องแสดงออกให้มากขึ้นสร้างความมั่นใจให้กับฉันมากขึ้น ในปากนี้อ่ะ มันก็เลยเป็นเหตุผลแหละที่ เนี่ยมันจะคือคุณจะยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้นึกออกไหมคุณมีทางเลือกแต่คุณยังไม่เลือกนะคะจนกว่าคุณจะมั่นใจนะคะว่า เราสามารถไปด้วยกันได้จริงๆนะคะประมาณนั้นนะคะก็เลยเป็น เนี่ยหนึ่งในเหตุผลนะคะที่ทำให้คุณนะคะค่อนข้างที่จะเปิดใจมากขึ้นกับคนอื่นๆนะในความสัมพันธ์นะคะ คนที่คุณดีอยู่ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนนะคะ หรือชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีพิจิกนะ แล้วก็ชาวธาตุลมกับคุณนะคะ เมถุนตุลกุมค่ะ เรามาส่องความรู้สึกของคนที่อยู่ในใจนะคะ คนที่ยังอยู่ในส่วนลึกของหัวใจชาวกุมนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย เขารู้สึกยังไงบ้างคะ อัศวินถือถ้วย Ace of Pentacles สี่ถ้วย The Hermit Ten of Swords ในฝั่งของเขานะคะ คนคนนั้นที่ชาวกุมกำลังคิดถึงอยู่นะคะ เขาเองอ่ะหมอมีความรู้สึกนะคะว่าเขาน่าจะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งที่เขายังคงไม่ลืมอ่ะ เนี่ยเห็นไหม อัศวินถือถ้วยนะคะ ถือความรักและความคิดถึงกลับมานะคะ อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาอยากที่จะมาง้อขอคืนดีกับใครคนนั้นของเขาน่ะ เนี่ยเห็นไหม บางคนนะคะอาจจะมีของติดไม้ติดมือมาฝากคนคนนั้นของเขาด้วยก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า บางคนนะคะ บางคู่บางคนที่ไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งนะคะ หรือความสัมพันธ์มันห่างเหินกันออกไปเนาะ เขาอ่ะน่าจะมีคนเข้ามาพูดมาคุยด้วยนะคะ แต่เหมือนกับว่ามันไม่ถูกใจนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ย เป็นคนที่ เขามองว่ามันไปด้วยกันไม่ได้ หรือเขาอาจจะไม่ถูกอกถูกใจนะคะ เพราะว่าเขายังคงมีใครสักคนหนึ่งที่เขายังคิดถึงอยู่และอยากกลับไปหาน่ะ บางคนนะคะไม่ได้คุยกันสักระยะหนึ่งนะคะ เขาเองได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ The Hermit นะคะ แล้วก็เหมือนกับหมอรู้สึกนะคะว่าเขาน่าจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาอ่ะได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้ใจตัวเองอ่ะว่าจริงๆแล้วล่ะค่ะ เขาต้องการใครในความสัมพันธ์นะคะ หรือเขาต้องการ อะไร ในความสัมพันธ์บ้างนะคะ และใครคือดวงใจของเขานะคะ ตอนนี้เขาน่าจะเจอ คำตอบแล้วล่ะค่ะ อีกกรณีนะคะ มองว่าบางคู่บางคนนะคะ คนคนนั้นของคุณน่ะ ที่ห่างหายกันออกไปอ่ะ เขาน่าจะไปเจอความรักความสัมพันธ์มา แล้วก็เจ็บปวดมาอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ 10 ดาบนะ อาจจะถูกแทงข้างหลังมานะคะ หรือว่าอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่ เสียใจมากๆสักอย่างหนึ่งในสถานการณ์ที่ทำให้เขาถึงกับนอนจมกองเลือดตรงนี้เลยอ่ะ เนี่ย นะคะ ความรู้สึกผูกพัน ความรู้สึก ห่างเหินความรู้สึก ที่ไม่ได้คุยกันแล้วมันก็เลยทำให้ ความรักและความคิดถึงมันเกิดขึ้นนึกภาพออกไหม พอเขาได้เรียนรู้และเขาได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นมันเป็นช่วงระยะเวลาที่หมอรู้สึกนะคะว่าเขารู้ใจตัวเองนะคะแล้วก็อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะมาขอโอกาสมาขอคืนดีกับคนที่เขายังรู้สึกอยู่นะ อัศวินถือถ้วยนะคะ คนคนนั้นของคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีกันนะคะเป็นคนที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับนักประพันธ์นะคะ นักกวีนะคะคนที่คอยให้ความรู้ ให้การศึกษาแก่ผู้อื่นนะคะครูบาอาจารย์นะ เขาเองอาจจะเป็นคนที่อายุห่างจากคุณมากๆเลยนะคะหรืออาจจะเป็นวัยเดียวกันกับคุณนะคะ คนที่มีอยู่นะคะก็ไม่ถูกอกถูกใจนะคะคนที่เข้ามาใหม่ก็ไม่ถูกอกถูกใจนะคะ มันก็เลยทำให้เขานึกถึงคนที่ยังอยู่ในใจของเขาน่ะ บางคู่บางคนนะคะไปเจอความสัมพันธ์ที่มีการใช้คำพูดนะคะค่อนข้างรุนแรงหรือว่ากระทบกระทั่งกันเป็นการใช้คำพูดที่ไม่ได้กลั่นกรองนะคะก่อนที่จะพูดออกมาก่อนเงี้ยค่ะ เขาอาจจะรู้สึกเสียใจน่ะ เรามาส่องความรู้สึกของคุณกันบ้างนะคะ ชาวกุมภ์ค่ะ คุณคิดอะไรอยู่เอ่ย คุณรู้สึกยังไงคะ Devil Five of Wands Nine of Wands Four of Swords Nine of Swords Eight of Swords โอเค ในฝั่งของคุณเองนะคะหมอรู้สึกนะคะว่าชาวกุมน่าจะ ยังตัด ความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง ยังไม่ขาดหรอกนะคะเนี่ยคุณยังคงรักและคิดถึงเขาอยู่นะคะความผูกพันในเรื่องของความรักความลุ่มหลงนะคะทางเลือกความลุ่มหลงในเรื่องของเรื่อง รูปลักษณ์ภายนอกนะคะเขาคือคนที่ทำให้คุณน่ะรู้สึกว่าทั้งรักและ ทุกข์ใจไปในเวลาเดียวกันอย่างนี้ค่ะนะในบางคนเองนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ มีในเรื่องของความถูกอกถูกใจนะคะ ในเรื่องของ 18 บวกด้วยก็เป็นไปได้นะคะ เซ็กที่เข้ากันได้นะคะ หรือความรู้สึกถูกผูกพันธนาการกับเขาคนนั้นนะคะ ที่จริงๆแล้วคุณอยากที่จะหลุดพ้นไปจากเขานะ คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดนะคะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึง แต่มันไม่รู้เป็นยังไงทุกๆครั้งอะค่ะ ที่คุณพยายามที่จะถอยออกมานะคะ เพื่อพักอกพักใจหรือนิ่งๆไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้คุณอะยังคงนึกถึงเขาอยู่เสมออะค่ะ เหมือนมันเป็น ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณคลิกกับเขามากๆ และคุณอะ รู้สึกผูกพันกันมานานนะคะ เหมือนอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกผูกพันกันมานาน เคยเจอกันมานานแล้วในอดีตชาติอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้คุณแบบ ยังคงต้องต่อสู้นะคะ ต่อสู้กับความคิดของตัวเอง ต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ความรู้สึกที่อยากที่จะถอยออกมา แล้วก็ถอยออกมา1ก้าว แล้วคุณก็ถอยกลับมาอีก1ก้าวเหมือนเดิม เพราะว่าคุณยังคงตัดเขาไม่ได้นะคะ เหมือนมันเป็นช่วงระยะเวลานะ หมอรู้สึกว่าคุณน่าจะกำลังต่อสู้อยู่ภายใน ใจตัวเองอะ เป็นการต่อสู้ กับความคิดแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ยื้อยื้อยักยักนะคะ การสร้างกำแพงขึ้นมานะคะ เพื่อปกป้องตัวเอง เพื่อปกป้องหัวใจตัวเองนะคะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่คุณกลับมาคุณรู้สึกดีนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อคุณรู้สึกดี คุณก็จะมีความกังวลใจตามมาเสมอ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ หมอรู้สึกนะคะว่าบางคนเองนะคะ ช่วงนี้อาจจะเลือกที่จะพักผ่อนด้วยก็เป็นไปได้นะ หากบางครั้งอะมันเหนื่อยอะ ชาวกุมก็เลยมองว่าโอเค งั้นเดี๋ยวฉันขอพักก่อนละกันแบบมันไม่ไหวอะที่ฉันจะแบบต้องมาเจอความรู้สึกนี้นะคะ แต่พอคุณเติมแรงได้แล้วนะคะ คุณก็ลุกขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ คิดถึงเขา นะคะ ยังคงพยุงแล้วก็ยังคงแบบ อยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่อย่างนี้ค่ะ การถูกผูกพันธนาการนะคะ เป็นคู่รักคู่กรรมนะคะ ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดอะค่ะ เรามาดูพลังงานเอาคำนะคะ ของชาวกุมในปักนี้ค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างคะ เพิ่มเติมนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ เป็นพลังงานของชาวลัคนาราศีมังกรเข้ามานะคะ The High Priestess ค่ะ คุณอาจจะกำลังดิวอยู่กับชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยนะคะ 4 เหรียญ 6 ถ้วยนะคะ The Hierophant Page of Wands นะคะ เอาละค่ะ ในส่วนของพลังงาน outcome ในปักนี้นะคะ ชาวกุมขาหมอมีความรู้สึกนะคะว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ มันจะยังคงอยู่นะ หากบางคู่บางคนที่ไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ มันมีเกณฑ์ที่คนเก่าๆนะคะ จะหวนกลับมานะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ เนื่องจากว่าเขายังคงมีความ รักและคิดถึง มีความห่วง มีความรู้สึกดีๆมากๆเลยนะคะ มันเป็นเพราะว่าความทรงจำที่ผ่านมาเนี่ย ในความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับเขาอะ เป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยการดูแลซึ่งกันและกัน การอยากที่จะเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่บริสุทธิ์ หรือเป็นความรักที่เหมือนเด็กๆ มันทำให้เขารู้สึกเหมือนย้อน วัยนะคะ ย้อนวัยตัวเองเหมือนตอนที่เขาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกผูกพันมากๆนะคะ ความรู้สึกกังวลใจ ความหึง ความหวง ความห่วงนะคะ ชาวกุม แต่ทีเนี้ยหมอมีความรู้สึกนะคะว่าในปากเนี้ยน่ะ หากการกลับมาของเขาอะค่ะ มันจะเป็นการกลับมาที่มาแบบเรื่อยๆ มาก่อนมาแบบนิ่งๆนะคะ จะยังไม่ได้แสดงออกอะไรมากนักนะคะ แต่ว่าอาจจะมีการส่งซิกหรือว่าส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่ให้เรารับรู้อะค่ะว่า เฮ้ย เขากำลังจะกลับมาแล้ว นะคะ ว่าคุณยังอยู่กับเขาไหม อย่างเงี้ยค่ะ คุณมีใครไปแล้วหรือยัง หรือว่าคุณจะไปต่อกับเขาไหม เรายังมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดมาคุยมาคืนดีกันอีกไหม ประมาณนี้นะคะ มีไพ่ The High Priestess ขึ้นมานะคะ เขาเองนะคะอาจจะ มองความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ว่าการกลับมามันจะยังไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ จนกว่าเขาจะ มั่นใจเหมือนกันนะว่า เราทั้งคู่จะสามารถไปด้วยกันได้จริงๆนะคะ ในครั้งนี้อ่ะ ในบางคนนะคะ ความรักในครั้งนี้รู้กันแค่2คนนะ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้กันแค่เรา2คนนะคะ หรืออีกกรณีนึงคือยังไม่อยากที่จะเปิดเผยให้ใครรับรู้นะคะ จนกว่าจะมีการ สร้างความมั่นใจซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวกุมบางคนนะคะ เลือกที่จะ มองหาความสงบสุขทางจิตใจให้กับตัวเองด้วยก็เป็นไปได้นะคะ The Hierophant นะคะ บางคนไปนั่งวิปัสสนานะคะ สวดมนต์ไหว้พระขอพรอธิษฐานนะคะ ให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ หรือให้จิตใจของเรามันสงบสุขอะประมาณนั้นนะคะ ถามว่าถ้าเขากลับมา คุณก็มีความสุขแหละ ถูกไหมเนาะ เราต้องมีความสุขอยู่แล้วนะคะ แต่ความสุขที่มันยังมีความ กังวลใจอยู่เหมือนกันน่ะ การรอคอยนะคะ รอคอยอยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุยนะคะ ความหวังที่มันต้องดีขึ้นนะคะ หมอรู้สึกนะว่าถ้าเกิดเขากลับมาคุณก็ไม่ได้ปิดประตูอะไรนะ คุณก็ยังคงเปิดรับความรักความสัมพันธ์อยู่เหมือนกัน แต่มันจะค่อนข้างเป็นอะไรที่ ไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่ได้รวดเร็ว จะไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ไม่ใช่แบบเด็กๆอะไรประมาณนี้นะคะ คนที่คุณดีลอยู่ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะคะ เขาเองอาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านการให้ความรู้ผู้อื่นนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะคะ หรือครูบาอาจารย์นะคะ เขาเองอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณด้วยก็เป็นไปได้นะ เด็กถือไม้เท้านะคะ เด็กที่มีความมั่นคงนะคะ เอางานเอาการอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีวุฒิภาวะระดับหนึ่งเลยนะคะ หมอมองว่านะคะ ปักนี้น่าจะได้กลับมาเจอกันอยู่นะ คนเก่าๆกลับมาวนเวียนนะ เรามาถาม Oracle กันนะคะว่า Oracle อยากแนะนำอะไรคะ Keep going forward. You are strong beyond measure. Purification activates vibrant life force นะคะ Oracle อยากที่จะแนะนำนะคะว่า หากเราต้องการที่จะ ตัดสินใจหรือเลือกอะไรในความรักความสัมพันธ์นะคะ เราลอง ชะล้างร่างกายดูนะคะ หรือว่าทำร่างกายของเราอะให้มันเย็นหรือให้มันใสสะอาด ให้มันบริสุทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไปแช่น้ำนะคะ ไป อาบน้ำก็ได้นะคะ หรือไปเล่นน้ำเพื่อให้ร่างกายเราอะมันมีพลังงานดีๆนะคะ ให้มันชะล้างสิ่งที่มันเป็นพลังงานลบๆไปอย่างเงี้ยค่ะ หากคุณไม่แน่ใจ หากคุณไม่มั่นใจว่าคุณควรจะรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไหมนะคะ ลองทำดูนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณน่ะค่อนข้างที่จะ you are strong beyond measure คุณเข้มแข็ง คุณกล้าหาญมากกว่าที่คุณคาดคิดนะคะ ขอให้คุณเดินทาง keep going forward นะคะ เดินไปข้างหน้านะคะ หากรู้คำตอบแล้วนะคะ ก็จงเลือกตัดสินใจได้เลยนะคะ ตามที่ ใจคุณ บอกนะคะ เรามาถาม Lover กันนะคะ Lover นะคะ Don't make decision based on guilt or what you think you should do, for it is only in being true to yourself that you can be true to others นะคะ Lovers อยากที่จะแนะนำนะคะว่าอย่าตัดสินใจอะไรที่ มันขึ้นอยู่กับความที่คุณรู้สึกผิด หรือว่าสิ่งที่คุณคิดว่าควรจะทำนะคะ จงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่สำหรับตัวเองนะคะ แล้วก็มันใช่สำหรับ คนอื่นๆด้วย นะคะ อย่าตัดสินใจอย่าทำอะไรเพราะความรู้สึกผิดนะคะ หรือเพียงแค่เป็นเพราะว่าเราแคร์ความรู้สึกของคนอื่น มากไป นะคะ จงแคร์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ เท่านั้นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ Lovers อยากที่จะแนะนำนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวกุมภ์ หากใครที่ต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ รายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ